บางเรื่องที่ไอ้ผีเลวพวกนี้พอมันเข้าไปสิงร่างของมิงเนี่ยแล้วมันไปทำเรื่องอุจจาระหลายๆอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่าโชคดีว่ะที่ผมมาดูเรื่องเนี้ยแล้วมันเป็นเพียงแค่เรื่องที่แต่งขึ้นมานะฮะ หนังตะลุง REVIEW พูดถึงเรื่องที่เรารอคอยกันดีกว่าครับกับภาพยนตร์เรื่องร่างทรง ผมแทบจะกุมขมับเลยผมจะ REVIEW ยังไงดีวะเรื่องนี้นะฮะเพราะเพิ่งดูมาจริงๆนะฮะปกติแล้วการดูหนังสักเรื่องนึงเนี่ยการที่เราจะ REVIEW ให้ได้ในเรื่องเดียวโดยที่เราดูหนังรอบเดียวเนี่ยมันต้องใช้เทคนิคขั้นสูงพอสมควรนะแต่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะบอกได้เลยว่าถ้าให้ดูหลายรอบผมก็ ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ หนังผีที่ผมว่าดูแล้วน่ากลัวเนี่ยเรื่องล่าสุดที่ผมได้ดูเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะถ้านึกไม่ออกนึกไม่ออกถ้าที่ดูแล้วน่ากลัวจริงๆก็คือภาพยนตร์เรื่องลัดดาแลนด์นะฮะลัดดาแลนด์ก่อนหน้านั้นก็จะเป็น โปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาตไหมก่อนหน้านั้นก็จะมีผีคนเป็นโอ้โหแต่ละเรื่องเนี่ยก็มีผีที่เราบอกได้เลยว่าถ้าดูแต่ละเรื่องนี้นะสนุกแล้วก็น่ากลัวไปในเรื่องเดียวกันเลยนะครับโดยที่ในภาพยนตร์เรื่องร่างทรงเนี่ยฮะอ่ะพูดข้อมูลเบื้องต้นก่อนแล้วกันเนาะเอาข้อมูลเบื้องต้นก่อนแล้วกันก่อนที่เราจะไปลงลึกในเรื่องของเนื้อหาฟีลลิ่งการดูนะครับแล้วก็คำแนะนำก่อนเข้าไปดูแล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ ร่างทรงครับเป็นผลงานการกำกับโดยคุณโต้งบรรจงปิสันธนกุลครับแล้วก็มีคุณนาฮงจินครับมาร่วมเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนะฮะเป็นภาพยนตร์ที่ร่วมกันสร้างระหว่างไทยและเกาหลีนั่นเองได้รับนักแสดงที่เป็นนักแสดงที่มาแจ้งเกิดในเวอร์ชั่นของภาพยนตร์เลยนะก่อนหน้านี้มีผลงานการแสดงในละครแล้วก็ซีรีส์อยู่มากมายครับอย่างตัวของณรินยากุลมงคลเพชรนะฮะตัวของน้องยดาเนี่ยน้องยดาที่มาเล่นเป็นมิ้งเนี่ยฮะก็เป็นตัวละครหลักที่อยู่ในเรื่องนี้นะฮะอีกคนหนึ่งก็คือน้าเอี้ยงนะฮะน้าเอี้ยงเสาวนีครับตัวของน้าเอี้ยงเนี่ยถ้าใครที่ได้ดูหนังบ่อยๆเนี่ยน่าจะเห็นตัวของน้าเอี้ยงเยอะเลยฮะส่วนใหญ่ก็น้าเอี้ยงก็จะเล่นเป็นบทของแม่แต่ว่าน้าเอี้ยงก็เล่นหนังเยอะมากเลยนะสุวรรณีอุทุมมาครับรับบทเป็นป้านิ่มครับโดยที่ในเรื่องของร่างทรงเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่กล่าวถึง วัฒนธรรมธรรมเนียมของชาวอีสานของประเทศไทยไม่ใช่เฉพาะชาวอีสานสิทั่วประเทศไทยคนไทยของเราเนี่ยน่าจะคุ้นชินคุ้นเคยกับวัฒนธรรมธรรมเนียมของการทรงเจ้าเข้าผีหมอดู การมูเตลูอะไรพวกนั้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งครับซึ่งเรื่องราวของร่างทรงเนี่ยจะเล่าไปในรูปแบบของการเป็นทีมไปถ่ายทำสารคดีนะฮะโดยลักษณะการเล่าเรื่องเนี่ยส่วนใหญ่ของเรื่องเนี่ยฮะก็จะเป็นการถ่ายภาพแบบลักษณะของ found footage ถือกล้องเดินตามผู้ที่ไปสัมภาษณ์แล้วก็เป็นการสัมภาษณ์แล้วก็จะเจอเหตุการณ์ต่างๆที่อยู่ในเรื่องนั่นแหละว่าเป็นแบบไหนอย่างไรมีการมาตัดให้มันเป็นการเล่าเรื่องได้นั่นเองเป็นการ make ขึ้นมานะ make ขึ้นมาว่ามันคือการถ่ายทำสารคดีเรื่องของร่างทรงเกี่ยวกับร่างทรงของย่าบาหยันครับโดยที่ย่าบาหยันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับผีนั่นแหละเรียกง่ายๆคือผีแต่ว่าตัวของตัวละครในเรื่องนี้เขาก็อธิบายเรื่องของผีไว้ให้ฟังครับว่าผีในประเทศไทยเนี่ยมันมีอยู่ในทุกที่ครับมีอยู่ในทุกที่ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นตามบ้านเรือนตามป่าเขาตามวัตถุต่างๆนะฮะก็มีความเชื่อเกี่ยวกับผีพวกนี้อยู่มากมายครับโดยที่จะแบ่งผีออกเป็นหลักๆคือ2ประเภทเลยก็คือผีดีผีดีคือผีที่มาช่วยปกปักรักษาของเราพวกเทพารักษ์นั่นแหละอีกผีหนึ่งก็คือผีร้ายครับไอ้พวกนี้คือจะมากัดกินมาคอยแก่งแย่งชิงดีเข้าสิงแล้วก็ทำเรื่องร้ายๆให้กับชีวิตของเรานะฮะโดยในเรื่องร่างทรงเนี่ยจะพูดถึงตัวละครอย่างมิงครับตัวนี้แหละฮะผู้หญิงคนนี้แหละครับตัวละครของมิงครับตอนแรกเนี่ยฮะทางเนื้อเรื่องเนี่ยในตัวอย่างก็ตามนะฮะเขาระบุมาว่ามิงเนี่ยเป็นผู้ที่มาเป็น ผู้สืบทอดร่างทรงของย่าบาหยันนะฮะแต่ว่าตัวของมิงก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ครับเหมือนเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนนะฮะในปัจจุบันเนี่ยก็มีเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนเนาะอ่ะง่ายๆเลยถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเลยปัจจุบันเนี่ยถ้าถามว่าเด็กรุ่นใหม่หลายคนเขาเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมแทบไม่เชื่อด้วยซ้ำไปนะฮะอย่างผมก็แทบไม่เชื่อด้วยซ้ำไปนะฮะว่ามีจริงๆหรือเปล่าแต่ว่าก็ยังไม่ใช่สิ่งที่จะพิสูจน์ได้ยังพยายามที่จะลองมองหาดูว่ามันมีจริงหรือเปล่าว่ามันมาหรือเปล่าว่าถ้าเราเจอแล้วจะทำยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังคิดแบบนี้อยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าพอเป็นเด็กรุ่นใหม่อย่างมิงเนี่ยมิงก็จะไม่เชื่อครับไม่เชื่อแล้วก็มีการสบประมาทด้วยว่าไอ้ร่างทรงเนี่ยมันก็คืออะไรอ่ะมันคือพวกที่มาเต้นมาตัวสั่นดึกๆตัวสั่นปุ๊บก็โดนผีเข้ามาแล้วก็มาบอกนู่นบอกนี่บอกนั่นทั้งๆที่ไม่ใช่ญาติกันแท้ๆแต่ทำไมพอเป็นผีเข้ากลับมาเชื่อกันได้อะไรแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นมุมมองนะฮะว่าคำว่าร่างทรงของแต่ละคนเนี่ยฮะมันมีความเชื่อที่มันแตกต่างกันไปนะฮะโดยที่มิงครับมิงก็หลังจากที่บอกปฏิเสธไปแล้วว่าตัวเองเนี่ยไม่ต้องการจะมาเป็นร่างทรงนะฮะแล้วก็บังเอิญครับมีเหตุการณ์นะฮะในตัวอย่างก็มีการบอกไว้เลยว่าร่างของไอ้มิ่งเนี่ยมันเหมือนกับรถที่เสียบกุญแจคาไว้ไผสิจะมาขับก็ได้ก็หมายความว่าร่างของมิงครับเป็นเหมือนประตูที่เปิดออกนะฮะเหมือนเป็นทางผีผ่านน่ะทางผีผ่านคือผีไม่ว่าผีตัวไหนผีสัมภเวสีตรงไหนก็ตามผีสัมภเวสีตัวไหนก็ตามจะเข้ามายึดครองร่างนี้แล้วจะเอาไปทำอะไรก็ได้แล้วไอ้ผีสัมภเวสีที่มันเข้ามายึดครองร่างมิงเนี่ยก็ไปทำเรื่องราวที่แบบว่า อุจาดอุบาทมากๆนะฮะเท่าที่ผมได้ดูมาในเรื่องนี้เขาให้เราได้เห็นเลยว่าตัวผีที่เข้ามาสิงร่างของมิงเนี่ยมีเยอะแยะมากมายแล้วก็ระบุไม่ได้ด้วยว่ามีกี่ตนกี่ตัวแล้วก็เอาไปทำเรื่องเลวทรามต่ำช้าหลายๆอย่างนะฮะทำให้ตัวของมิงเนี่ยแทบจะเอาชีวิตไม่รอดเลยครอบครัวของมิงครับจึงต้องมาช่วยกันทำพิธีกรรมนะฮะไล่ผีพวกนี้ออกจากร่างกายของมิงครับโดยที่ก็ต้องไปเสาะหาพื้นที่ที่วิญญาณเนี่ยมันรวมตัวกันอยู่วิญญาณเนี่ยมันมาจากไหนอย่างไรวิญญาณพวกนี้ทำไมมันถึงแค้นอาฆาตตัวของมิงและครอบครัวขนาดนี้ตอนแรกนะฮะตอนแรกเนี่ยผมก็ดูแล้วผมก็เอะใจนะว่าเฮ้ยปกติแล้วเนี่ยพวกวิญญาณร้ายพวกเนี้ยมันจะไม่สามารถมาทำอะไรเราได้นะถ้ามันไม่ได้มีกรรมต้องกันอยู่นึกออกไหมฮะถ้ามันมีกรรมต้องกันหมายความว่าคุณจะสามารถเข้ามาทำร้ายเราได้แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้มีกรรมต้องกันอยู่ๆเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นแต่ว่าในเรื่องนี้ก็มีการไขให้กระจ่างเลยนะฮะว่าทำไมตัวของมิงถึงถูกวิญญาณพวกนี้จองเวรจองกรรมนักหนาก็ไปดูเอาเองแล้วกันว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะในเรื่องเนี่ยฮะนักแสดง2คนหลักๆเลยนะฮะในเรื่องวิธีการเล่าเรื่องของคุณโต้งบรรจงเนี่ยจะเล่าผ่านตัวละครของป้านิ่มครับป้านิ่มก็คือร่างทรงของย่าบาหยันครับกับตัวของมิงครับที่เป็นว่าที่ร่างทรงของย่าบาหยันครับแต่อย่างที่บอกไปนะฮะว่ามิงเนี่ยไม่ได้เป็นร่างทรงของย่าบาหยันครับกลับกลายเป็นว่ามิงเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในคนที่ถูกผีอื่นมาเข้าสิงนะฮะมาเข้าสิงเนื้อเรื่องจะเป็นลักษณะของการทำสารคดีมากกว่านะฮะจะไม่ใช่เป็นลักษณะของการตีแผ่ศาสนาตีแผ่ความเชื่อเลยนะฮะโชคดีผมบอกเสมอบอกกับตัวเองเสมอเลยว่าดีนะโชคดีนะที่ในเรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาในภาพเนี่ยที่ออกมาบางฉากบางเรื่องที่ทำออกมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันรับไม่ได้ในใจผมด้วยซ้ำไปบางเรื่องที่ไอ้ผีเลวพวกเนี้ยพอมันเข้าไปสิงร่างของมิงเนี่ยแล้วมันไปทำเรื่องอุจจาระหลายๆอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่าโชคดีว่ะที่ผมมาดูเรื่องเนี้ยแล้วมันเป็นเพียงแค่เรื่องที่แต่งขึ้นมานะฮะแต่ว่าจากที่ผมเคยได้ฟังเรื่องผีมานะผมชอบฟังเรื่องผีผมจัดรายการผีพอผมจัดรายการผีผมมาฟังเรื่องผีเยอะๆเนี่ยไอ้เรื่องเกี่ยวกับการโดนของการทรงเจ้าการเข้าผีการโดนผีเข้าเนี่ย มันมีอะไรที่หนักหนาสาหัสที่มันแบบว่าเลวทรามใช้คำว่าเลวทรามดีกว่าเลวทรามกว่าในเวอร์ชั่นของภาพยนตร์เรื่องร่างทรงอีกเยอะเลยนะถ้าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่อยากลองจะฟังเรื่องพวกนี้แล้วมันเป็นแบบ dark ไปเลยเนี่ยให้ ลองไปหาฟังได้นะฮะในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ผมไม่แนะนำเรื่องนะไม่แนะนำเรื่องเป็นว่าเป็นเรื่องอะไรนะฮะแต่ว่าเรื่องร่างทรงเนี่ยฮะถ้าให้รีวิวฉบับสั้นๆเลยรีวิวฉบับสั้นๆเลยนะหนังดีหนังดีดีจริงๆหนังดีจริงๆเนื้อเรื่องมีการไล่ระดับตั้งแต่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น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 พอขึ้น peak ปุ๊บ peak peak มี peak ใน peak peak ใน peak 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 ขึ้นไปอีกมี peak ใน peak แล้วก็ peak ขึ้นไปถ้าเป็นภาษาของนักลงทุนครับเรียกว่าอารมณ์ peak แบบ to the moon นะฮะเรียกอย่างนี้ก็ว่าได้กันเลยทีเดียว คือเขาไล่อารมณ์ได้ดีมากนะฮะจากอารมณ์ที่แบบว่าเหนื่อยๆเอื่อยๆเฉยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าค่อยๆไล่อารมณ์ของการโดนผีเข้าการปฏิเสธผีวิญญาณผีที่อยู่ในร่างกายที่อยู่ในครอบครัวปฏิเสธนู่นนี่นั่นแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องมาขอความช่วยเหลือแล้วก็จะต้องเจอผีโดยเฉพาะอีช่วงเรื่องพอมันเล่าไปถึงช่วง ไม่กี่วันก่อนที่เขาจะทำพิธีเนี่ยโอ้โห บอกได้เลยว่าไอ้ช่วงนั้นน่ะผมนะมือผมอยู่อย่างเงี้ยมือผมอะปิดปากอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็อุทานตลอดเลยครับ อะไรอย่างนี้จริงๆ จริงๆจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวครับคนที่นั่งอยู่ในโรงภาพยนตร์น่ะแทบจะอุทานเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า อันนี้ไม่เชื่อคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคุณผู้ฟังลองไปดูนะฮะถ้าดูแล้วรู้สึกแบบเดียวกันเนี่ยครับผมบอกได้เลยว่าไม่แปลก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 นะฮะจุดเด่นของเรื่องนี้นะ ก็คือการเล่าเรื่องลักษณะเหมือนของสารคดีครับให้เราได้เห็นความจริงหลายๆอย่างนะฮะไม่ได้จำกัดนะฮะว่าความเชื่อจะเป็นแบบไหนว่าทุกคนจะมีความเชื่ออะไรเพียงแต่ว่าเราทุกคนเนี่ยสมควรเคารพในความเชื่อของกันและกันนะฮะว่าความเชื่อของแต่ละคนเนี่ยเขามีความเชื่อแหละครับเราไม่ควรที่จะไปทำร้ายความเชื่อของคนอื่น อะไรแบบนั้นนะฮะในเรื่องนี้ก็มีความเชื่อที่มันหลากหลายมากเลยนะฮะแล้วก็ให้เราได้เห็น ไอ้พิธีที่เราสบประมาทไว้อะว่ามันคือพิธีตัวตลกที่มีคนดิ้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 นนะแล้วก็ตะโกนร้องเว้ยเว้ยอะไรเงี้ยไอ้พวกโดนผีเข้าโดนนู่นนี่นั่นมันมีทั้งจริงและไม่จริงต้องบอกอย่างนี้เลยมันมีทั้งจริงและไม่จริงแต่ว่าในเรื่องนี้โชคดีอย่างที่ผมบอกไปโชคดีที่มันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมานะฮะเพราะว่า ในหลายๆฉากในหลายๆอย่างที่อยู่ในเรื่องเนี่ยบอกตรงๆว่า ขนาดผมเองผมยังรู้สึกว่ามันรับไม่ได้จริงๆนะฮะกับพฤติกรรมหลายๆอย่างของผีเลวพวกนี้ที่เข้ามาสิงร่างของปิงนะฮะถ้าเราได้ดูแล้วภาพยนตร์ที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่านึกมันแวบเข้ามาในหัวแล้วมันรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาคล้ายมากเลยก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Last Exorcism นะฮะในปี The Last Exorcism ในปี 2010 นะฮะ 10 ปีก่อนเนี่ยมีภาพยนตร์เรื่อง The Last Exorcism ขึ้นมานะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบาทหลวงคนหนึ่งนะฮะเป็นบาทหลวงเป็นพระนักเทศน์นี่แหละแล้วก็มีกองถ่ายทำสารคดีครับเข้ามาร่วมถ่ายทำกับบาทหลวงคนนี้นะฮะแล้วก็มาเจอเหตุการณ์ที่บาทหลวงคนนี้จะต้องไปขับไล่วิญญาณที่เป็นวิญญาณปีศาจร้ายจริงๆนะฮะที่เข้ามาสิงร่างของคนที่มาร่วมพิธีกรรมนี้จริงๆนะฮะซึ่งเรื่องราวรูปแบบเนี่ยคล้ายกันมากเลยข้อเตรียมใจจริงๆเนี่ยผมเห็นคนอื่นคนหลายคนมาคอมเมนต์ไปดูวันแรกมาแล้วมาโพสต์ลงไปแล้วโอ้ดูร่างทรงวันแรกนะฮะปกติแล้วนะฮะปกติแล้วถ้าดูหนังรอบแรกดูเพื่อความบันเทิงใช่ไหม อีกรอบหนึ่งก็ดูเพื่อศึกษานะฮะหลายๆคนก็ดูศึกษาหลายรอบอะไรประมาณนี้แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ไหวจริงๆที่จะดูหลายรอบนะฮะดูแล้วรู้สึกจิตตกเหมือนกันนะจิตตกเหมือนกันนะข้อสำคัญเลยถ้าคุณเข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องทำใจก่อนว่านี่ไม่ใช่หนังผีที่คุณจะได้เห็นผีโผล่มาเป็น jump scare นะฮะไม่มีผีโผล่ออกมาเป็นไม่มีผีที่เป็นแบบวิญญาณอะไรแบบนี้โผล่ออกมาอ่ะอย่างนี้แล้วกันนะฮะแต่ว่าไอ้ผีที่มันมาโผล่ในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นผีลักษณะผีที่มาสิงคนแล้วนะฮะลักษณะการขยับร่างกายการเดินการเหินตอนโดนผีสิงเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหขณะผมหลับตาเนี่ยผมยังนึกภาพตอนนั้นออกเลยว่าไอ้ฉากที่มันโดนผีสิงตัวของมิงเนี่ยโดนผีสิงเนี่ยมันลักษณะการขยับร่างกายเนี่ยมันเหมือนอะไรนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีใครเคยดูไอ้นี่ The Lord of the Ring ใครเคยดูกอลัมนะฮะโอ้โหพอมันโดนผีสิงแล้วมันเป็นแบบคล้ายๆแบบนั้นอ่ะคือมันดูหลอนดูน่ากลัวลึกๆลงไปแล้วแล้วก็ลองคิดดูนะฮะต่อให้คุณจะสวยแค่ไหนก็ตามนะฮะแต่ว่าพอคุณโดนผีสิงแล้วทำตัวเป็นบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยผมก็ แรกๆก็รู้สึกว่าตัวละครน่ารักดีนะตัวของมิงน่ารักดีนะตัวของน้อง ยัดดาใช่ไหมยัดดาตัวของคนที่แสดงเป็นมิงดูแล้วน่ารักดีนะพอโดนผีสิงแล้วพอเริ่มทำพฤติกรรมหลายๆอย่างโอ้โหผมรู้เลยว่าการโดนผีสิงนี่ มันคืออะไรที่แบบ มันหนักนะมันหนักมากเลยนะฮะหลายๆคนเขาบอกว่าเขาโดนของโดนผีสิงนี่ถ้าโดนจริงๆนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับยิ่งในประเทศไทยยิ่งเราสัมผัสอยู่กับพฤติกรรมวัฒนธรรมธรรมเนียมแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยยิ่งเราไปดูเรื่องนี้เราจะยิ่งอินกว่าผมว่าอินกว่าคนเกาหลีที่ดูร่างทรงด้วยซ้ำไปอินกว่าคนอเมริกาที่ดูร่างทรงด้วยซ้ำไปเพราะว่าตัวเราเองสัมผัสกับวัฒนธรรมสัมผัสกับธรรมเนียมสัมผัสกับวิธีการแบบนี้อยู่แล้วนะฮะยิ่งเราได้ดูเนี่ยโอ้โหยิ่งอินครับยิ่งอินนะฮะแต่ว่าใครจะไปดูเรื่องนี้จิตอ่อนไม่ควรไป นะฮะคุณจะไปดูแล้วจะกรี๊ดทุกฉากเนี่ยคุณไม่ควรไปนะฮะรบกวนคนชมภาพยนตร์คนอื่นนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้สมควรดูและต้องตั้งใจดูจริงๆนะฮะควรเตรียมตัวอะไรไปบ้างในการดูภาพยนตร์เรื่องนี้1ครับผ้าห่มนะผมเตรียมผ้าห่มไปดูนะอีกอย่างหนึ่งคือยาดมนะฮะเพราะว่าลักษณะการเล่าเรื่องเนี่ยอย่างที่บอกไปครับเป็นลักษณะของสารคดีนะฮะการถ่ายทำจะเป็นลักษณะของ found footage ถือกล้องถ่ายผ่านมุมมองบุคคลที่1ครับเพราะฉะนั้นกล้องมันจะสั่นพอกล้องมันจะสั่นเนี่ยจะทำให้บางทีเนี่ยคุณดูไปดูไปแล้วอาจจะเวียนหัวได้นะฮะเพราะฉะนั้นอยากจะให้เตรียมตัวให้พร้อมนิดนึงนะฮะทานข้าวไปให้เรียบร้อยที่สำคัญเลยอย่าไปนั่งแถวหน้ามากนักนะฮะเพราะว่าถ้าคุณนั่งแถวหน้าเนี่ยคุณจะดูแล้วจะเวียนหน้าจริงๆดูจะเวียนหัวจริงๆถ้าใครที่ไม่ชอบแนว found footage เนี่ยก็น่าจะไม่ชอบเลยนะฮะแต่ว่าถ้าใครที่ชอบแนว found footage ดูใครเคยดูคืนยุติธรรมอะไรประมาณเนี้ยดูแล้วสนุกนะฮะเนื้อเรื่องการไล่เนื้อเรื่องจะไล่ค่อยๆไล่ขึ้นมาพอ peak ก็จะ peak ใน peak peak ใน peak โดยเฉพาะอีฉากช่วง7วัน 6-7 วันก่อนที่จะทำพิธีไล่ผีอันยิ่งใหญ่เนี่ยฮะอีฉากที่กองถ่ายทีมงานเริ่มไปติดกล้องวงจรปิดอีกกล้องวงจรปิดเขียวๆที่เขาตัดมาให้ดูในตัวอย่างหนังอ่ะตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างที่สองอ่ะอันนั้นเป็นแค่เศษเสี้ยวเดียวที่เราได้ดูเท่านั้นถ้าคุณได้ดูเต็มๆคุณจะรู้สึกว่า ตลอดทั้งเรื่องอ่ะ โชคดีแล้วกันถือว่าเป็นเรื่องดีที่มันไม่ใช่เรื่องจริงที่เกิดขึ้นแต่ว่ามันก็คือการรวม object หลายๆอย่างนะการรวม object หลายๆอย่างรวมความเชื่อหลายๆอย่างเกี่ยวกับร่างทรงเกี่ยวกับพิธีกรรมที่อยู่ในประเทศไทยมาไว้ในเรื่องนี้เรื่องเดียวผมว่าชาวอีสานไปดูเรื่องนี้ไม่มีปัญหาครับแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนภาคอื่นมาดูคุณเป็นคนใช้ภาษากลางเป็นหลักก็ดูเรื่องนี้ไม่มีปัญหาครับส่วนใหญ่ภาษาอีสานก็ฟังง่ายนะฮะฟังง่ายจริงๆนะฮะถ้าใครได้ดูเรื่องนี้แล้วเป็นอย่างไรมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับกับภาพยนตร์เรื่องร่างทรง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel